เที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์กันค่ะกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะและผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการค่ะสองท่านด้วยกันนะคะท่านแรกค่ะคุณศิริวัฒน์บุปผาเจริญนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะท่านที่สองค่ะคุณสุรพันธ์เจริญทรัพย์ท่านวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ตอนนี้ทั้งสองท่านอยู่ในรายการกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อุตรดิตถ์เป็นยังไงบ้างคะท่านฝนตกไหม
อา
อ๋อ
คะ
ก็อากาศดีครับตอนนี้
อากาศดีเลย
ฝนตกนิดหน่อย
ครับ
อะค่ะ
นิดหน่อยพอให้ชุ่มชื่นนะครับ
ค่ะแล้วบรรยากาศช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาในพื้นที่อุตรดิตถ์เป็นยังไงบ้างคือคนอื้ออึงกับโรบอททุเรียน
อ่
อา ทุกคนเยอะ
มาก
าก็เป็นไวรัลเลยนะทุ
เลย ครับ
ๆค่ะ
หุ่นยนต์ทุเรียน แล้วก็เรามีการจัดระบบเวทีนะครับ มีแสงสีเสียงมีเล่นสาดน้ำก็วันหนึ่งประมาณ สามหมื่น คน
โอ้โ
โอ้โฮ
นะฮะ
ฮ
เยอะ
ก็
คือ
มาก
เยอะมาก
คึกคัก
ครับ
ครับคึกคักคึกคักครับ
มากจริงๆนะคะ ค่ะแล้วด้านประเพณีศิลปวัฒนธรรมนะคะในพื้นที่อุตรดิตถ์เป็นยังไงบ้างในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา
ครับ ครับพี่น้องประชาชนก็ได้กลับมา แสดงความกตัญญู
ค่ะ
แสดงการเคารพต่อผู้อาวุโสนะครับทุกพื้นที่ในจังหวัดอุตรดิตถ์นะปีนี้ถือว่ากลับมาแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณกันล้นหลามนะครับแล้วก็มาเที่ยวงาน ประเพณีสงกรานต์กันทุกพื้นที่นะครับโดยเฉพาะที่ถนนหลงหลินที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้นำเรียนไว้ครับ
ค่ะ อะฮะก็มีความสุขกันที่อุตรดิตถ์กันนะคะ
ครับ อา พูดถึงนี่เลยครับเขาจะมีกิจกรรมอันนี้เลย
อือฮึ
แรลลี่สุขใจไหว้พระชิมทุเรียน
อืม
ใช่ค่ะ
อุตรดิตถ์อา ขอถามถึงกิจกรรมก่อนครับว่า กิจกรรมเนี่ยจะมีในช่วงวันที่เท่าไรครับผม?
กิจกรรมแรกกันก่อนเริ่ม
เอ่อ
อา
ต้นที่กิจกรรม
ครับ
Rally กัน
ก็
แรลลี่ก่อน
ก่อนค่ะท่าน
คือต้นแรลลี่สุขใจ
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็หนึ่งถึงสี่ พฤษภาครับ
อา
เป็นการแข่งรถยนต์ทางเรียบแห่งแรกของภาคเหนือที่ปิดเมืองครับปิดเมืองปกติเราจะวิ่งในสนามนะครับอัน
อา ครับ
ค่ะ
นี้
อา
วิ่งในเมืองนะครับเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่น่าน่าชมนะครับ
ครับ
ก็มีประมาณสามจังหวัดนะฮะ
อืม
ที่ที่จัดลักษณะนี้จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นจังหวัดที่สามนะครับก็น่าสนใจน่าสนใจครับ
อา
ค่ะแล้วก็งานนี้นะคะต้องบอกว่ามีนัยสำคัญที่แฝงอยู่ในนี้นะคะนั่นคือเขามองเห็นศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดอุตรดิตถ์ก็เลยมาจัดที่พื้นที่ของเราแล้วเราก็ถือโอกาสนี้ในการโปรโมตจังหวัดของเราด้วย
ครับ ครับ หมด ใช่ครับเพราะว่า งานนี้นะครับเขาคาดว่าจะมีรถเข้าร่วมในการแข่งขันประมาณสักสองร้อยคัน
อา
หนึ่งคันก็จะมีคนที่ต้องมาดูแลรถแข่งเนี่ย
อืม อาติดตาม
ค่ะ
ประมาณสัก ห้าถึงสิบ คน
อะฮะ
นะอย่างน้อยๆก็ตุนไว้ละ
อืม
สองพัน
ครับ
อย่ามารวม เอฟ ซี ของนักแข่งรถที่จะเข้ามาก็เราก็คาดว่าก็ประมาณสัก หนึ่งหมื่น คนแต่ถ้าหนึ่งหมื่น
อืม
คนไหนๆเขาเข้ามาแล้วเราต้องจัดกิจกรรมนะครับให้เขาเพราะว่ารถนี่จะแข่งตอนกลางวันกลาง
ครับ
ค่ะ
คืนก็เดี๋ยวเขาไม่รู้ไปไหนนะฮะเงิน
อะฮะ
อา
เงินไม่สะพัดเราก็เลยจัดมหกรรมโอท็อปมหกรรมดนต
ครับ
โอ้โ
รีคอนเสิร์ต
อื้อฮือ
ฮ
อะไรทั้งหลาย
มีความพร้อมหมดเลยเศรษฐกิจคึกคักแน่นอน
นะครับ
คึกคักแน่นอน
นะครับ
ครับ
นะคะ
ดังนั้นเพราะนั้นถ้ามาเที่ยวชมงานแรลลิ่งแรลลิ่งครั้งนี้นะครับก็จะทำให้
ครับ
ทั้งเช้าสายบ่ายเย็นท่านจะไม่เหงานะครับ
อ
ค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมตลอดครับ
า
แล้วก็ Rally ในครั้งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายของคนที่รักในการแข่งขัน Rally เพราะว่าชิงถ้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
แข่งรถ ใช่ครับเพราะว่า งานนี้จริงๆเขาเป็นงานใหญ่นะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ต้องเรียนระดับประเทศเพราะว่าชิงถ้วยพระราชทานของกรมสมเด็จพระเทพนะครับแล้วก็เขาคนที่จะแข่งเนี่ยไม่ใช่คิดอยากแข่งก็แข่งได้
ระดับประเทศนะ ค่ะ
อา
ต้องมีการเก็บแต้มสะสมมาถึงจะลงสนามได้
คือสะสมมา
อืมใช
ครับ
่
เพราะฉะนั้นงานนี้จึงถือว่าน่าสนใจมากแล้วก็เป็นการเปิดมิติการท่องเที่ยวให้แก่ภาคเหนือเราด้วยครับ
นะคะ ยังสมัครได้ใช่ไหมคะช่วงนี้
สมัครได้ครับแต่ก็ลงแข่งไม่ทันแล้ว
อ๋อ ไม่ทันแล้วนะคะเพราะว่าจะเริ่มต้นวันที่
ครับ งาน
ครับ
หนึ่งถึงสี่ พฤษภาคมนี้นะคะ นอกจากมีการแข่งขันแรลลี่แล้วนะคะ
ครับ
กินช็อปเที่ยวคือครบจบใน
ครับ
ครบ
งานนี้ คือตั้งแต่ต้นเดือนก็ฮือฮาละงานใหญ่ระดับประเทศแล้วนะคะ
ห้าแล้วครับ
ต่อไปอีกหนึ่งงานนะคะ งานอัฐมีบูชาหนึ่งเดียวในโลกที่อุตรดิตถ์ค่ะท่าน
ก็ต้องเรียนว่าอัฐมีบูชาเป็นงานจำลองนะฮะเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานนะฮะก็หาหาหาชมอย่างนี้ได้ยากเพราะว่ามี
ครับ
มาก
การจำลองสถานการณ์
ค่ะ
ครั้งที่ท่านพระองค์ท่านปรินิพพานมีการ
ครับ
ขึ้นเมรุนะฮะมีการขึ้นเมรุแล้วก็ให้ประชาชนที่มาร่วมงานได้ถวายพระเพลิงนะฮะส่งส่งได้อันนี้ก็คือจุดไฮไลท์ลักษณะของงานเดี๋ยวต้องให้ทางวัฒนธรรมเล่าให้ฟังว่าเราจัดมาครั้งนี้ครั้งที่เจ็ดสิบแล้วทำไมถึงจัดได้ยาวนานขนาดนี้นะครับ
ครับ โอ้โฮยาวนานถือว่ายาวนานสืบทอดกันมาเลย
ครับ
ครับ
เชิญค่ะ
ก็จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับโดยวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งนะครับได้มีการจัดงานประเพณีอัฐมีบูชาสืบทอดต่อเนื่องมาปีนี้เป็นปีที่ครั้งที่เจ็ดสิบแล้วนะครับก็ปีนี้นะครับเราจะเริ่มจัดช่วงระหว่างวันวิสาขบูชาถึงวันอัฐมีบูชานะครับปีนี้ตรงกับวันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับก็การจัดงานนะครับก็ตั้งแต่วันวิสาขบูชานะครับมีการทำบุญตักบาตรถวายเพลพระนะครับแล้วก็มีการเวียนเทียนรอบพระบรมธาตุทุ่งยั้งนะครับแล้วก็ในช่วงเย็นเนี่ยเรามีการจัดงานลานวัฒนธรรมเที่ยวชุมชนยนต์วิถีตลาดวิถีชุมชนคนทุ่งยั้งนะครับระหว่างงานนะครับท่านมาทอผ้าห่มพระบรมธาตุทุ่งยั้งนะครับแล้วก็มาถวายดอกบัวโคมดอกบัวถวายให้กับเจดีย์พระบรมธาตุทุ่งยั้งนะครับซึ่งช่วงระหว่างงานเนี่ยเวลาเก้าวันนี่ครับแต่ละคืนเนี่ยเราจะมีการสวดพระอภิธรรมนะครับเพราะเราจำลองเหตุการณ์ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะถวายพระเพลิงท่านเนี่ยก็มีการแสดงพระธรรมเทศนาสวดพระอภิธรรมทุกคืนนะครับส่วนไฮไลท์ของงานจริงๆนะครับมีวันเปิดงาน
ค่ะ
ครับ
ปีนี้นะเราเปิดงานวันที่สิบสองนะครับเพราะวันที่สิบเอ็ดนะตรงกับกิจกรรมการเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเลยขยับมาเปิดวันที่สิบสองนะครับเรามีการรำถวายพระบรมธาตุทุ่งยั้งนะครับนางรำหนึ่งร้อยโทษครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน
อื้อ
โอ้โฮ
นะครับนะครับ
ฮือ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
เยอะมาก
ครับ
คน
และช่วงพิธีเปิดงานเรามีการแสดงแสงสีเสียงนะครับตำนานเมืองทุ่งยั้งนะครับเมืองทุ่งยั้งเป็นเมืองโบราณที่ เกิดคู่มากับ สมัยสุโขทัย
ครับ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงวันสุดท้ายของงานนะครับคือวันอัฐมีบูชาเรามีขบวนแห่นะเครื่องสักการะพระบรมธาตุทุ่งยั้งมีขบวนแห่เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ขบวนอัญเชิญน้ำพระราชทานนะครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำสงพระราชทานมาส่งพระบรมธาตุทุ่งยั้งแล้วก็มีขบวนพระห่มพระบรมธาตุทุ่งยั้งนะครับซึ่งมีการอัญเชิญพระนามาภิไธยย่อสทของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับมาห่มพระบรมธาตุทุ่งยั้งด้วยในวันนั้นนะครับและช่วงค่ำนะครับไฮไลท์ของงานจริงๆก็คือการแสดงแสงสีเสียงจำลองพิธีถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าจำลองนะครับก็นอกจากนั้นก็มีขบวนศิลปวัฒนธรรมของทั้งเก้าอำเภอมาร่วมงานครับปกติแต่ละปีคนนี่ก็เรือนหมื่นในวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้
สุดท้ายนะครับนะครับ
โฮ
อา คือคนเยอะมาก
นอกจากมาชมขบวนแล้วก็มาชมแสงสีเสียง
ครับ อืม
ที่สำคัญไฮไลท์ก็คือ ระหว่างที่มีการแสดงแสงสีเสียงเนี่ยเราจะให้ประชาชนเนี่ยเข้าร่วมวางดอกบัวถวายดอกบัวให้กับพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย
อืม
ก่อนที่จะมีการถวายพระเพลิงจริงๆ
ก็คือ
ตามตำนานเลยครับผมครับ
ใช
เป็นการจำล่ องเหตุการณ์จริง ๆ เลยให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าไปร่วมพิธีในครั้งนี้
ครับ ครับ ซึ่งอุตรดิตถ์นี่
ค่ะ
ครับ
ถือว่าจัดเป็นครั้งแรกของโลกครั้งแรกของประเทศไทยครั้งที่เจ็ดสิบ
ใช่
จังหวัดอื่นๆปัจจุบันที่กำลังจัดกันนี่ก็
ครับ
ครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามนะ
แต่ของเราคือ เจ็ดสิบ
ของเราคือสืบทอดกันมาอย่างยาวนานจริงๆครับ
ค่ะ ท่านผู้ว่าคะ จะพูดว่างานนี้คือความภาคภูมิใจของคนอุตรดิตถ์
ครับ
พูดแบบนี้ได้ไหมคะท่าน เพราะมีหนึ่งเดียวในโลกจริง
เอ่อก็ต้องเรียกว่าเป็นความภูมิใจของชาวพุทธเลยนะครับ
ครับ
ๆใช่ค่ะ
เพราะว่าจะหาโอกาสที่ ไป จำลองเหตุการณ์อยู่เสมือนจริงเลยอย่างนี้หาได้
อืม
อืม
ยากก็เลยเป็นที่
หายาก
เอ่อ นักท่องเที่ยวแล้วก็สายบุญทั้งหลายเขาถึงนิยมมา
อือฮึ ค่ะ
ครับ
และจัดได้ถึงเจ็ดสิบปีนะครับ
แล้วจังหวัดอุตรดิตถ์ทำยังไงให้ภาคประชาชนทุกส่วนเลย
อืม
ฆราวาสทุกคนร้อยใจเป็นหนึ่งเดียว เพื่อจะทำงานนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ยิ่งใหญ่ทุกปีจริง
เอ่อก็ต้องเรียนว่าหนึ่งอยู่ในสายเลือดแล้วนะ
ครับ อ
ๆใช่ค่ะ
เพราะว่า
า
ชุมชนเนี่ยทุ่งยั้งนี่ก็เป็นชุมชนวัฒนธรรมนะที่
ครับ
อือฮึ
เรากำลังจะส่งเข้าประกวดระดับประเทศอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นในสายเลือดวัฒนธรรมเนี่ยเขา เอ่อเหนียวแน่นเลยนะครับเข้มข้นมากนะครับก็ต้องเรียนว่าต้องมาดูนะใน การจัดงานทุกครั้งพลังของชุมชน
ค่ะ
ครับ
นะชุมชนในพื้นที่เขาให้ความร่วมมืออย่างดีในการสืบทอดวัฒนธรรมแล้วก็เล่าขานวัฒนธรรมของเขาด้วยนะครับ
อืม
เมื่อ
ครับผม
อันนี้คือ
ใช่ค่ะ เมื่อพูดถึงทุ่งยั้ง ถามท่านวัฒนธรรมต่อเลยนะคะว่า
อา
ถ้าไปทุ่งยั้งมี ซอฟต์พาวเวอร์ มีอัตลักษณ์อะไรที่ต้องห้ามพลาดบ้าง
ครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
ไฮไลท์สำคัญคือทุเรียนหลงหลินลับแลตอนนี้ออกแล้วนะครับ
อา
ทุเรียนออกแล้วนอกจากนั้นมีสินค้าผลิตภัณฑ์ของเราเยอะแยะนะครับเดี๋ยว เราได้เตรียมบางส่วนมาเดี๋ยวจะลองชมนะครับมีอะไรเยอะ
อ
อา
แยะนะครับนอกจากทุเรียน
า
นอกจากสองงานนั้น
หลงหลิน
ใช
เขาบอกว่ามีการอีกงานหนึ่ง
่ ค่ะ
งานนุ่งซิ่นกินทุเรียนครับคุณสิรินาถอาเป็นยังไงบ้างครับท่าน
ใช่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนุ่งซิ่น
ก็
ผู้ว่าครับ
กินทุเรียนท่าน
ต้องบอกว่า เอ่อคนไทยทั้งประเทศและชาวโลก ถามว่ารู้จักทุเรียนอะไรมากที่สุดก็ส่วนใหญ่ก็หลงหลินหลง
อุตรดิตถ์ใช
อา
่
ทุเรียน
โรงเรียนอุตรดิตถ์
อืม
อุตรดิตถ์เพราะว่ามีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวเองเป็นพิเศษ
ครับ
นะเราได้ จี ไอ ด้วยนะครับแล้วช่วงพฤษภาเนี่ยเป็นช่วงที่เขาออก
อือฮึ
จำนวนมากดังนั้นเราก็ต้องส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ
อืม
บวกกับจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นเป็นเมืองสามวัฒนธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการโชว์ศิลปวัฒนธรรมในถิ่นของเมืองลับแลด้วยนะครับก็คืองานนุ่งซิ่นกินทุเรียนนี่แหละครับ
ครับ อืม
ค่ะ
คือไปที่นี่นี่คือครบเลยนะ
ครบจบ
ชอบกิจกรรมแบบไหนไปได้หมดเลย
อืม
แล้วก็ไปแล้วประทับใจทุกงานจริงๆนะ
อืม
ครับ
คะและวันนี้ค่ะท่านวัฒนธรรมขาเรามีอะไรมาโชว์บ้างคะ
อ่าไปดู
บอกคุณผู้ชมหน่อย
ครับ
อ่าเชิญ
เพราะว่าเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ ว่าถ้าไปในงานนุ่งซิ่นกินทุเรียนจะได้พบกับอะไรบ้างก่อนอื่นเลย ซิ่น ซิ่นอุตรดิตถ์เป็นซอฟต์พาวเวอร์เลย อัตลักษณ์มันแตกต่างจากซิ่นที่อื่นยังไงคะ
ครับอุตรดิตถ์เป็นพระสิ้นตีนจกไทยยวนลับแลนะครับ
อือหือ
ครับ
เพราะนั้นพระสิ้นอุตรดิตถ์นะครับมีมีตัวสิ้นมีตีนสิ้นนะครับเพราะ
อ
อ่า
นั้นท่านจะเห็น
า
อัน อันนี้คือตีนซิ่น
ว่า ใช่ครับ
ดู
อ่า
ครับลวดลายสวยครับส่วนใหญ่ก็จะมีลายหงส์ลาย
ลวดลาย ครับ ของคู่
ดอกประดู่นะเป็นลายอัตลักษณ์อุตรดิตถ์นะครับก็เป็นสิ่งสำคัญที่อุตรดิตถ์ถ้าไปงานนี้ต้องนุ่งสิ้นไปไปทานทุเรียนอร่อย
ค่ะ
อ
แน่นอนครับผม
พื้นที่ไหนมีการผลิตผ้าทอผลิตซิ่นแบบนี้เยอะคะท่านวัฒนธรรม
า
ก็ที่ลับแลเรานะครับส่วนใหญ่ก็ที่พิพิธภัณฑ์พระสิ้นตีนจกไทยยวนบริเวณรอบๆนะครับมีการทอพระสิ้นตีนจกไทยยวนลับแล
อ่า คือ
ครับ
นะครับ
สวยมากออกกล้องมาคุณผู้ชม
อืม
นะครับ
ค่ะไม่สวยเท่าเห็นจริงนะและถ้าไม่สวยเท่าเรานุ่งเองนี่
ครับ
อ่าครับ
คือสวยสุดนะคะ
ครับ
แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้ว ครับผม
นุ่งสิ้นแล้วนะครับต้องมาทานของอร่อยนะครับอย่างวันนี้เนี่ยเรานำข้าวเกรียบว่าว
ค่ะ
อ
อ่
นะครับ
า
า
นำข้าวหลามของอร่อยของเมืองทุ่งยั้งมานะครับที่สำคัญอย่างที่บอกครับปัจจุบันเนี้ยเดือนเมษายนปีนี้พิเศษนะครับเดือนเมษายนทุเรียนหลงหลินออกแล้วนะครับอย่างที่นำมาวันนี้ก็มาจากสวนหลงลับแลนะครับสวนหลงลับแลก็คือเป็นหลงสวนนะครับชื่อหลงลับแลนะครับท่าน
ครับ อา ครับผม รสชาติเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยทุเรียน
เนื้อ
ต้องอร่อย
<laughs> ก็
เนียนนะฮะเนื้อเนียนครีมมี่เอกลักษณ์ของเขาคือ
แน่นอน
ครับ
เนื้อจะครีมมี่คือจะมันแล้วก็
อา
ละเอียดนะครับ
<laughs> ใช่
ครับ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือรสจะละมุน
ใช
นะและ
ละมุน
่
กลิ่นก็ละไม
คือเฉพาะหาได้ที่อุตรดิตถ์ อา
ใช่แล้วก็พื้นที่ที่เราปลูกนี่ต้องบอกว่าเป็นภูเขาที่กินได้เป็นภูเขามหัศจรรย์ที่ปลูกผลไม้อะไรอร่อยหมดนะคะท่าน
ครับ อืม <chuckles> ดินดี ดินดี
ครับยินดี
เออดินดีน้ำชุ่มในพื้นที่อุตรดิตถ์นะคะหากคุณผู้ชมเนี่ยสนใจนะคะจะไปพบกับกิจกรรมที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมเดี๋ยวให้ท่านผู้ว่านะคะเชิญชวนคุณผู้ชมที่ชมรายการดีกว่าบอกปฏิทินกันอีกรอบนึงนะคะ
ครับ
ครับ
พฤษภาคมมีกิจกรรมอะไรบ้างไปท่องเที่ยวกันได้เชิญค่ะ
นะครับหลังจากสนุกสนานช่วงสงกรานต์เรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็พักเหนื่อยสักสิบกว่าวัน
อือหือ
ก็เริ่มศักราชเดือนพฤษภาคมด้วยวันที่ หนึ่งถึงสี่ พฤษภาคมเราไปดูการแข่งขันความเร็วนะครับรถยนต์ทางเรียบที่เป็นแห่งแรกของภาคเหนือนะครับอันนี้น่าสนใจเพราะว่าหาชมได้ยากจริงๆแล้วก็เหมือนกับมอนติคาร์โลของเมืองนอกเลยครับอันนี้เราจำลองมาหลังจากนั้น
ค่ะ อืม
สิบเอ็ดถึงสิบเก้า นะครับชาวพุทธทั้งหลายก็มา ฟังธรรมนะครับ ตักบาตรชมกิจกรรมทางพุทธศาสนาอีกต่างๆมากมาย และที่สำคัญคือ ชมแสงสีเสียงนะครับ ที่เราจำลอง เหตุการณ์ช่วงที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานนะครับ มีการถวายดอกบัว ถวายพระเพลิงพระองค์ท่าน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ หา หาชมได้ยากนะครับ ที่จะสามารถร่วมกิจกรรมประสานนี้ แล้วพอสิ้นเดือน สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็มาปิดท้ายทุเรียนหลงหลินนะครับ ความอร่อยนะ King of Food นะฮะ อันนี้ก็ ก็ต้องชิมหลงหลิน สามสิบ เอ็ด โดยการนุ่งสิ้นกินทุเรียนนะครับ ชมศิลปวัฒนธรรมต่างๆ ที่หาชมได้ยากอีกเหมือนกันนะครับ
ที่พร้อมด้านที่พักความปลอดภัยสถานที่ท่องเที่ยวเป็นยังไงคะท่าน
อ๋อต้อง ต้องเรียนว่าเราจัดงาน สงกรานต์นี้ สามหมื่น
ค่ะ
คนมาแล้วนั้น
ครับ
ไม่ต้องห่วงนะที่พักนะฮะเราพร้อมนะครับ
พร้อม ครับ
แบบ สโลไลฟ์นะฮะถ้าท่านมาเที่ยวชมนะครับ
อา
ก็ ก็จะมีชมวิถี
ครับ
วัฒนธรรมที่
ไปสัมผัสวิถีได้
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ว่านะคะขอบคุณท่าน
สวัสดีครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
วัฒนธรรมค่ะ
ครับ
ับ
ที่มาพูดคุยในรายการนะคะ อย่าลืมนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้ไปกันได้ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งถึงสี่ งานแรลลี่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า นะคะ งานอัฐมีบูชา สามสิบถึงสามสิบเอ็ด นุ่งสิ้นกินทุเรียนกันค่ะ นี่คือเรื่องราวดีๆในรายการห้องนั่งเล่าวันนี้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันจันทร์ถึงศุกร์มาสนุกใน ข่าวสารครบครันมาแบ่งปันใน สาระทุกวันมีให้กันใน Three, two, one.